ปัญหาทั้งหลายเกิดจากคนพาลไม่ได้เกิดจากบัณฑิต คนพาลชอบเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเราก็ใช้องค์ธรรมของพระพุทธเจ้า คืออย่าไปบริโภคร่วม พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าไปบริโภคร่วม คนที่โกรธตอบกับคนที่โกรธแล้ว คนนั้นเลวกว่า เขาด่าเราแล้วเราก็ด่ากลับ เรานี้จะเลวกว่า เลวกว่าเพราะอะไร มันด่าเราก่อนแล้วเราก็ด่ากลับ ทำไมเราเลวกว่า เวลาเราด่าตอบคนอื่นเนี่ย เราต้องเอาให้หนักกว่าใช่ไหม ต้องล้มมันให้ได้ ใช่ไหม เราก็จะคิดอะไรที่ร้ายแรงกว่า เองฟังอันนี้ไปเสียบแทงสุดๆ พอเราสวนไปปุ๊บ มันจะสวนกลับมา มันก็ต้องให้หนักกว่าเราใช่ไหม ใช่เลย ดังนั้นพระพุทธเจ้าพูดถูกไหม ถูก ถ้าเราด่าตอบเราเร็วกว่า ทันทีเลย โดยอัตโนมัติ เห็นภาพไหม เห็นภาพ อโกสกะภารทวาชพราหมณ์ มาเดินด่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่บริโภคร่วม ไม่ด่าร่วม ไม่ด่าตอบ การโกรธนั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว การด่านั้นเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว การนินทานั้นก็เป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว พระพุทธเจ้าบอกพราหมณ์ เคยมีญาติสาโลหิตมาเยี่ยมบ้านพราหมณ์ไหม บอกมี แล้วพราหมณ์เคยให้ข้าวน้ำเขาไหม เคยให้บ้าง ถ้าญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมพราหมณ์นั้น ไม่ทานข้าวน้ำที่พราหมณ์ยกไปให้ ข้าวน้ำนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ตอบว่าก็เป็นของพราหมณ์เหมือนเดิม เป็นของฉันเหมือนเดิม บอกนั่นแหละ การด่านั้นเป็นของพราหมณ์ผู้เดียว เพราะตถาคตไม่บริโภคร่วมด้วย เราจะไม่ร่วมบริโภคกับท่านโดยเด็ดขาด นี้คือการปฏิบัติต่อคนพาล